น้ำลายบูดในตอนเช้าเกิดจากอะไร อย่างแรกนะครับที่สำคัญที่สุดเป็นสาเหตุที่เจอได้บ่อยที่สุดก็คือ แปรงฟันไม่สะอาด นอกจากเทคนิคการแปรงที่สามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตหรือใน TikTok ของหมอแล้วเนี่ย ก็ยังต้องใช้ไหมขัดฟันด้วยนะ เพราะว่าเวลาเราแปรงฟันเนี่ย ถ้าใช้แปรงอย่างเดียวเนี่ยมันไม่สามารถทำความสะอาดซอกฟันได้ เพราะนั้นจำเป็นจะต้องใช้ไหมขัดฟันทุกวันก่อนนอนนะครับ ข้อสองคือคนที่มีน้ำลายหลั่งน้อย อาจจะกินน้ำน้อย คนแบบนี้มักจะมีอาการปากแห้งริมฝีปากลอกเป็นแผ่นๆแบบนี้ก็แนะนำให้จิบน้ำบ่อยๆเนาะ เพราะว่าการที่น้ำลายมันหลั่งน้อยมันโฟลว์น้อยเนี่ยมันทำให้เกิดสภาวะคล้ายๆกับน้ำท่วมขังอยู่ในปากเราเวลานอน ซึ่งพอน้ำท่วมขังแล้วมันนิ่งเนี่ยมันทำให้บูดให้เน่าง่าย ก็เป็นกลิ่นปากในตอนเช้าได้ ข้อสุดท้ายนะครับ มีฟันผุมีตอฟันที่ยังไม่ได้ไปจัดการไม่ได้ไปอุดไม่ได้ไปถอนเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันคือแหล่งของเชื้อโรคชั้นดีเลย เมื่อมีเชื้อโรคมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีกลิ่นปากได้มากขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าใครอยากตรวจฟันนะครับ มาตรวจฟันได้ที่ด้วยรักทันตกรรมเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดอย่าลืมหมอเฟ้ยด้วยรักทำฟันที่นี่ไม่มีผิดหวัง